วันนี้หิวท้องร้องระดับ 10 ลิตร นึกในใจพระถังซัมจั๋งพุทโธธัมโมสังโฆช่วยลูกด้วย ผ่านมาเจอร้านตี๋น้อยแวะควาบเข้าไปอยากเชื่อว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงเข้ามาถึงวันนี้ไม่ต้องรอคิวหลายสิบหมื่นลี้ได้ที่นั่งทันทีเลยมาถึงก็เริ่มสั่งเมนูโปรดกันไปเลยค่ะ
ไม่ เข้า
3 ชั้นสไลด์แบบนี้ ดูจากสายตาแล้วพร้อมจะตะครุบเหยื่อทันทีเมนูอาหารเสร็จแล้วก็มาตรงส่วนบาร์ที่รับรองแขกซูเปอร์
เลือก
VIP อย่างเราแม่มีน้ำหลากหลายชนิดค่ะเยี่ยมชมตรงส่วนของบาร์น้ำเรียบร้อยและอาหารก็มาพร้อมเสิร์ฟถึงโต๊ะทันที
เมื่อ
น้องๆนี่เดินมากันแบบน่ารักมากเลยนะเธอไม่มีปากไม่มีเสียงเสิร์ฟเสร็จแล้วก็ไปไม่ทันได้ทักทาย
ไม่
น้ำซุปที่เลือกในวันนี้ก็เป็นน้ำซุปน้ำดำและหม่าล่าแต่ไม่ได้มาในหม้อดาวอังคารนะเธอ นักรบตัวจริงก่อนจะลงสนามต้องเตรียมอาวุธให้ครบมือ และนี่คือสิ่งที่ฉันได้ เริ่มเปิดต่อมรับรสด้วยสันคอสไลด์สะดุ้งน้ำหม่าล่า เห็นน้ำจิ้มหน้าตาอนุบาลแต่รสชาติบอกเลยปรมาจารย์ขั้นเทพมาถึงจุดนี้เครื่องจักรสังหารเริ่มทำงาน
เห็ดเข็มทองพันด้วย3ชั้นสไลด์แบบนี้มาถึงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าต้องกราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทำให้ฉันได้เจอสูตรนี้แม่มันช่างฟินเวอร์เยิ้มและฉ่ำในปากมันเด้งขนาดนี้แม่
เด้งขนาดไหนก็ลองดูสายตาอันเบิกโพลงเหมือนขุดเจอทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าในมหาสมุทรแอตแลนติก
มาถึงจุดนี้เครื่องจักรสังหารเริ่มทำงานเราจะเริ่มจัดการกับเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าให้ราบคาบ
บทขยี้สิ่งต่างๆและรำเรียงน้องๆลงไปกองอยู่ใน
คำนี้อร่อยเหาะถึงขั้นทุบอกกันเลยทีเดียวมาถึงจุดนี้เริ่มทำการปูยี่ปูยำและโคเลโคเลทุกสิ่งอย่างลงไปอยู่ในหม้อคำเตือนน้ำซุปที่นี่ค่อนข้างจะนักเลงเพราะกลิ่นเริ่มยั่วยวนเตะจมูกขึ้นมามาถึงจุดนี้อยากให้ทุกคนจับตามองให้ดีไม่ต้องไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีหมกตับที่ดีเพียงแค่เอาตับสะดุ้งลงไปในน้ำแบบนี้มันฉ่ำมาก
คนอื่นกินยังไงไม่รู้แต่ส่วนตัวฉันนั้นต้อง twin cam เท่านั้น
จัดให้เต็มคำและแลนด์มาร์คพุ่งตรงวิ่งเข้าปาก
เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าฉันเป็นยายสายในตำนาน
ยินดีกับทุกคนที่ดูมาถึงจุดนี้เพราะคุณจะได้เทคนิคดีๆในการกินสันคอสไลด์ชิ้นเดียวไม่พอต้อง combo set และง่ำเข้าปาก
ต้องบอกเลยนะคะตี๋น้อยสาขาแจ้งวัฒนะของสดและเสิร์ฟเร็วทันใจสำหรับใครที่
รู้ตัวว่าโมโหหิวอย่าปล่อยให้เป็นกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ให้เรียนเชิญมาที่สาขานี้ได้เลย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอาหารมีอีกมากมายบอกเลยอันนี้เพิ่งมาได้ถึงครึ่งทางมากันสองคนแม่ลูกสั่งกันถึงขนาดนี้กินขนาดนี้และจะครีขนาดไหนละแม่ส่วนเด็กหญิงปิมไม่ต้องถามเพราะนี่คือร้านที่โปรดปรานของเธอ
มากันกี่ทีกี่ครั้งกินกันจนจะต้องคลานออกจากร้านกันเลยทีเดียว
และสิ่งที่ฉันทุ่มเทใส่ลงไปในหม้อนั้นบอกได้คำเดียวณจุดนี้กดไม่ลงหาจุดกึ่งกลางหม้อไม่เจอ
มาถึงร้านชาบูแบบนี้หมูสไลด์ชุบไข่ต้องเข้าบวกกับความยืดหยุ่นของฟองเต้าหู้จิ้มน้ำจิ้มปุยปุยยำน้องและบรรจงเข้าปากมาถึงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังบรรจงเรียงสร้างลงไปในกระเพาะเครื่องทำงานเริ่มบดย่อยน้ำจิ้มรอบสองก็ตามมาเห็ดเข็มทองบ้านใครกินยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยแต่ตัวฉันนั้นกินเป็นกอและเป็นกอบเป็นกำพุ่งตรงไปยังปากถ้าพูดถึงเรื่องลูกชิ้นสิ่งที่นึกขึ้นได้ในวัยเด็กต้องเสียบอยู่ในไม้และราดน้ำจิ้ม หนึ่งลูกไม่พอค่ะ ของฉันต้องเป็นสามลูกเท่านั้น น้อยกว่านี้ไม่พอดีคำจริงๆ จัดการกับทุกสิ่งอย่างบนโต๊ะเรียบร้อยก็มาต่อกันที่สเลอร์ปี้เกล็ดหิมะแก้วนี้บอกเลยตั้งแต่มีสเลอร์ปี้แก้วนี้ประเทศไทยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีหิมะแล้วจริงไหมล่ะทุกคนคะกินกันขนาดนี้สงสัยมีหวังต้องกลับไปขอซบอกเจลลี่ที่บ้านแล้วล่ะ